สวัสดีตอนเช้าๆครับผม หาเลาะเบิ้งยามหนูครับ มาเบิ้งหมายแรกเลยครับผมพูดละใส่ไปเลาะเงาม่วงนะครับ สิหมานบ่ครับผม หัวยังไม่ไหม้อยู่ครับผมนี่ แต่บ่มีบ่วงลั่นเลยครับ ยังบ่ดีดจักอันเลยครับผม น่าสิบ่ออกมั้งครับ ใส่ปากหู้เลยครับนี่ นี่ครับผมหู้มัน นี่ก็หลักหนึ่งครับผม หมายแรกเหี่ยวครับผม ไปครับผมเบิ้งหมายสอง ไปพี่น้อง ยามเบิ้งหมายอีกหมายหนึ่งครับ ว่าสิหมานบ่ แต่ได้ไปแล้วครับตัวของผมตัวหนึ่ง อืมมาหลักแหลกลั่นอยู่ครับ อื้อ มาหลักสองเรียบร้อยครับผมคือเป็นแนวนี้เนาะครับปานนี่ ที่เอาที่ปล่อยดีครับแบบนี้ มีลูกมากินนมบ่มครับ คุณครับผมตัวหนึ่งควมเขาหู ลูกน้อยมัน จังไหนเนาะบานนี้ครับ อื้อ อีกตัวหนึ่งก็เรียบร้อยกันครับผม ตายครับผมตัวนี้ น่าจะตายจะมือขึ้นหรือมั้งครับ มารักนี่ ลั่นด้วยกันครับผม แต่ว่าติดครับ ตัวนี้แนวใดเนาะครับบานนี้ อาจะได้ปล่อยแล้วครับผม เห็นไปอยู่กับลูกครับผมให้ลูกมันใหญ่ก่อน ไปแล้วครับผม ไปแล้ว คุณแดนคุณครับ นี่ลูกหน่อยนะครับผม เขาจะลืมตาครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวปลดนะครับ หันปลดปล่อยไปแล้ว ตัวนี้นะจะเป็นตัวผูมั้งครับนี่ แมนนี่ดีครับผมหนูผูครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผม สรุปผมงานครับผม วันนี้ได้แต้มเดียวครับผมแต้มหนึ่ง ลูกกินนมอยู่ครับเลยปล่อยครับผม ใส่พวงเจ็ดแปดลังนี่นะครับ พอได้อ้อมครับผม